ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทำการโขลกพริกกับกระเทียมนะคะ พริกต้องสับให้ละเอียดก่อนนะคะ แล้วค่อยมาโขลกนะคะ เพื่อจะทำให้เราโขลกได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็นะคะเริ่มจากนี่เลย คั่วงาขาวนะคะ คั่วจนกว่างาขาวจะเหลืองนะคะ เหลืองเป็นสีทองนะคะอ่ะตอนนี้ยังไม่ได้นะคะ อีกนิดนึงนะคะ เป็นสีทองนะคะ พอเป็นสีทองแล้วเราก็นะค่อยเอา คือให้มันมีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นไอกลิ่นหอมของงาขาวนะคะ อันนี้ซื้องาขาวที่โลตัสนะคะ ไปดูได้งาขาวที่โลตัสง่ายๆใกล้บ้านเราเองนะคะ แล้วก็นี่เลยน้ำเปล่านะคะหนึ่งถ้วยตวงนะคะ เทลงไปเลย อย่าเพิ่งเปิดแก๊สนะคะ จังหวะนี้อย่าเพิ่งเปิดเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ต่อด้วยน้ำส้มสายชูนะคะจำนวน สี่ช้อนชานะคะ สี่ช้อนโต๊ะค่ะโทษที ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลในที่นี้เราจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราไม่ได้ไปตลาดนะคะ ไม่มีน้ำไม่มีน้ำตาลปี๊บ ก็อย่าเพิ่งใส่หมดนะคะ เดี๋ยวมันหวานไปนะคะ ค่อยใส่แล้วก็เดี๋ยวชิมได้ที่ก่อน ถ้าไม่ไม่หวานนะคะ ค่อยใส่เพิ่มอีก อ่ะ เปิดแก๊สแล้วก็คนเลยค่ะ คนจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ พอน้ำตาลละลายแล้วนะคะ ก็ใส่พริกกับกระเทียมที่โขลกไว้เลยค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พริกเราจะใช้เป็นพริกจินดานะคะ แล้วก็ใส่งาขาวที่คั่วไว้เลยค่ะ ใส่เยอะใส่น้อยนะคะ อันนี้แล้วแต่ปริมาณที่คนชอบนะคะ จะทำให้กลิ่นของน้ำจิ้มเราหอมมากขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะ เปิดแก๊สอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็คนเลยนะคะ พอเริ่มได้ที่นะคะ ก็ปิดแก๊สไว้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ ทีนี้เราจะใช้น้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นเกลือก็ได้นะ แล้วก็ใส่ ผักชีลงไปเลยนะคะ ผักชีนี่ใครจะสับให้ละเอียดก็ได้นะคะ สับแบบละเอียดเลยก็ได้นะคะ เวลากินจะได้อร่อย จะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ อ่า พอหม้อเริ่มเดือดนะคะ เราก็ปิดแก๊สได้ แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือนี่เลยค่ะ เอามาจิ้มให้แบบอร่อยอร่อยนะคะ มันแซ่บมากค่ะน้ำจิ้มอันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Kukkai Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันกับเมนูยุคโควิดเมนูต่อไปค่ะ